วันนี้เราก็แนะนำเมนูของดีมีประโยชน์นะคะ เริ่มจากเอาเพรทเซลนะคะ จุ่มไอศกรีมนม แล้วก็ บรรจงเข้าปากแบบมีมารยาท ดีมากๆเลยนะคะทุกคน ไปลองทำทานดูนะคะ วันนี้เรากับลูกสาวก็ขอจบรายการเพียงแต่เท่านี้นะคะ เอาเป็นเวลาพอสมควร รักทุกคนที่ดูดูทุกคนที่รัก รักนะคะว้าวว้าว น่าทานไหมคะ อ่า ไม่เห็นข้างล่างเลย ช่วยกวนให้หน่อยสิคะ อ่าไม่ต้องเห็นนะ ไม่ต้องเห็นหน้า อันนี้เลยเหรอคะเนี่ย เดี๋ยวหาเรากินเก่งอีก เราก็ชอบกินซะด้วยสิ ของเราอะอร่อยนะ เราแบ่งให้ได้ แต่ก็แบ่งแค่บางเรื่องนะ